Hyvää iltaa, hyvää iltaa.
Hyvää iltaa.
สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดี โอ้ยเบิ่งข่อยเขียนเลขเอ้ยบ่เลขบ่ได้ข่อยเขียนอันเลขน้ำโศกมื้อนี่หน้าบักใหญ่ เลขข่อย
Toivottu vieras teidän ja meidän.
<laughs> ข่อยเขียนเลขมาโพดมาโพดแท้ มามามาหวัดดีจ้า มาคุยกันก่อนออกไปเฮ็ดงาน วันแห่งความหวังแห่งชาติ
Minähän on päässyt vähän tuon koira
หวัดดีจ้า จันเพนหวัดดีจ้าฝนฝนฝน อัน
Mä ajattelen
มุเจ้าตื่นเต้นบ่มื้อนี่
varmaan paljon vaikeampi joko työn menettämisen
ตื่นเต้นบ่มื้อนี่นั่นอีกบ่กี่ชั่วโมง1 2 3 4 5 ฟินแลนด์นี่9:35
Siis tämä on jännä, että suuri
37 9โมงเช้า37นาทีหวัดดีเราหวัดดีค่ะพี่เจี๊ยบหวัดดีค่ะ อันก็สิกินกาแฟก็สิโม่ไปนั่นอุ้ยข่อยน่ะซื้อเลขหั่นน่ะข่อยบ่อยากพากเบิ่งด้วยสมุดข่อยเขียน บ่อยากโซ่ <laughs> หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าพี่เจี๊ยบไปหาน้องมายังวันเนี้ย
Voisiko tätä korona-aikaa jollain tavalla verrata?
หวัดดีค่ะอาเว
Yksi ero, ja se on
วพลพี่อ้วนหวัดดีค่ะเกาหลินมินนี่อุ้ยมือนี่แล้วข่อยตื่นเต้นได้ตะไคร้อยู่ข่อยซื้อมาม่าไว้หลายอยู่มื้อวานนี่
että me emme tiedä.
เต็มตู้อยู่มาม่า
Se on ihminen
สวัสดีค่ะกัญญารัตน์สวัสดีค่ะเวนเพน
huomenna tai tai viikon kuluttua mä parannan.
อัน ข่อยว่ามุเจ้าก็สิลุ้นกันอยู่เด้เนาะข่อยลายมือแต่ ข่อยส่งไปหาเข้าเจ้าเดี๋ยวข่อยซื้อเลข อันหลายหลายจักสิอันหยังกระดอกกระเดียแท้ อันว่าซั่นคันซื้อจ่ายครึ่งหนึงว่าซั่นโอ้ยเนาะบัตรเส้นน่ะจ่ายขึ้นครึ่งหนึงได้บ่
Vastauksia mulla on semmoinen kolmen kohdan ohjelma,
ลุ้นกันเด้ผู้ใดก็ตื่นเต้นคนซื้อลอตเตอรี่ก็สิตื่นเต้น อันบนล่างดินก็ตื่นเต้น
tarkoittaa sitä, että
ข่อยซื้อบ่หลายดอก หน้ากระดาษหนึงนี่ล่ะ
ei pidä
นี่
valtaa, vaan pitää
หน้ากระดาษหนึงนี่ล่ะ
Pitää myös luottaa maan
อันหลังบ่ายสามก็สิเป็นถ้ายิ้มได้ก็ยิ้มถ้ายิ้มบ่ได้ก็ สิแบบเน็ตบ่ดีนู่นนี่นั่นแหล้วเลขออกเด้ไผก็ได้
Sitten sydän lämpimänä.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Tarvitaan yhteyksiä.
โสขี้แขวเรื่องวันแห่งความหวังแห่งชาติเนาะวันที่1กับวันที่16ผู้ใดก็มีความหวังเด้
Puhelimen kautta.
Se on jännä, että
ผู้ใดก็อยากได้ได้ซื้อหน่อยๆอยากได้เงินหลายๆไหมแม่นบ่
käynyt, jos me
เออ
30 vuotta.
มันบ่ถือมาก ก็ถือว่ารอบหน้าเอาใหม่
Sitten se kädet
ซื้อป้ายแดงผู้ใหญ่บ้านฮึตัวใดฮึ
Mä haluan ajatella, että Jumala pitää meitä.
ตัวใดฮึข่อยท่านอยู่เด้ เขาบอกว่าจักโมงวะ มีฟินแลนด์นั่นเด้อเขายัง 9:30บ่มันเลยมาแล้วแม่นบ่
Ja puheluiden lisäksi on vielä
โอ้ยเลขผู้ใหญ่บ้านเลขอีหยังนี่มีคนส่งมาเต็มเลยนี่
videopuhelut ja tällaiset, jotka
ให้มันหมานกันคู่คนเด้อผู้ใดเสื่อนบนดินก็ให้หมานใต้ดินก็ให้หมาน
Ja linjat sopivan lämpöisinä. Niin.
ห้ามาแน่นอนหาอีหยังสั่นกระบอกแน่หาอีหยังหาอย่างเดียว มันนี่หาศูนย์จนฮอดหาเก้าเจ้าว่ามันจะตัวบอกตัวเดียวได้บ่
Mennään vaan. Korkeasaaren eläintarha suljettu yleisöltä koronavirustilanteen
นุ้ย หวัดดีจ้าน้องนุ้ย
tarkoita sitä, etteikö
ณัฐพงษ์จมคำ
Päivikki pääsi katsomaan
ตื่นละตีทางนั่น แม่นตื่นแล้ว จนว่าอันสิ 10 โมงเช้าแล้วเด้อยู่นี่ก็9:30 35เขาลายผิดบ่แม่น9 โมงเช้า35มื้อนี้ก็ตื่นเต้นตอนเช้าก็ตื่นเต้นกัน ซื้อทะเบียนรถหนูเด้อทะเบียนรถอีหยังล่ะ เจ้าก็ซื้อเอาแขนๆผู้เดียวเป็นหยังให้ข่อยใส่นำเป็นหยังคันว่าแม่นปานนั้น เออ ถ้าแม่นปานนั้น ว่าหยอกก็พี่เจี๊ยบซื้อเจ้าซื้อแขนๆจะมาปั่นข่อยใส่โลดเออพะชั่วปานนั้น สันตุสันตุอยู่บ้านพ่อจ้าสวัสดีค่ะณัฐพงษ์จงคำแม่พิจิตรอยู่นี่กาเลนยูเลนยูบ่แม่นกโอ้ย มีอยู่คู่หมองทั่วโลก กิ้งกั้งหากันว่าสัน
Kyllä mä luulen. Tämä toimii.
เพราะรถผู้ใหญ่บ้าน ป้ายออกมาแล้ววัน อันคนบ่เคยนำรถลูกพยาบาลดอกเพราะเขาจื้อบ่ได้รถหลายคันข่อยก็สิซื้อเลยอันโตที่ข่อยมักข่อยมโนของข่อยเองข่อยฝันแม่งสิน่ะ เออ กาแฟข่อยก็ รู้สึกว่าจะซองสุดท้ายแล้วเด้นี่ ยอมกินบ่ฮึเทเธอละหน่อยๆคือผงชูรสนี่บ่ฮึ กาแฟก็สิหมด สุปาเนสารพันธ์หวัดดีค่ะ แพรวพันธ์โพสีหวัดดีค่ะ โพสีเนี่ย เออเทพ อำเภอข่อยมีได้โพสีนี่ เหมือนคำพูดเหมือนเห็นผลผู้หนาซื้อขึ้นมวลน่ะสวัสดีค่ะ คุณย่านาริตะมื้อนี้ข่อยบอกไปแห้งดอกเพราะข่อยคานไปงานข่อยก็เป็นแบบ กับเคิกน้ำมันวันแห่งความหวัง เออ ไผก็อยากถือกเนาะไผสิบ่อยากถือกมันบ่
Siellä on nyt
ปาริชาติกระเทาโต
Pientä pääsiäiskipua tuolta päästä näkee, mutta
กาแฟนาริตะนะจ๊ะเขายอมกินเขาได้ใส่หน่อยเดียว <laughs> ตีตัวหน่อยบ่
Kun nuo hoitajat on seuranneet sitä
มุเจ้าบ่เพื่อใจไว้ในเด้อเลขหั่นน่ะ
niin niin kuin vastarakastunut
คุเทื่อล่ะยามมื้อเช้าก็สิเป็นตื่นเต้นเนาะ
ovella
อีหลีเด้
sen
นอนฝันหมดเด้มโนเด้ค่ะลางคนก็ฝันแม่นอีหลี
perheonnea.
มีคนที่ฝันแม่นๆน่ะ สวัสดีค่ะนกแก้วสยาสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าคุณแม่ปริชาติเถาโต
Ja on
ปริชาติเถาโต ชื่อมวลเนาะปริชาติ
Kerran kesästä usein vielä keväällä oli aika iso tapaus, että päästiin veljesten kanssa katsomaan Lotta.
35 คน 34ลงมาถึง
Lotta lähti
ข่อยเว้าข่อยอย่าเว้าแห้งกว่านี้แต่ถือว่าข่อยเว้าโอเคอยู่ได้ตอนนี้
Lottahan oli
เพราะพวกเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ข่อยขออนุญาตเขาเจ้าขอพูดก่อนไปทำงานน่ะ สวัสดีจ้ายายอ๋อยออสเตรเลีย
Ne oli sitä, jota ehkä eniten jotenkin janos katsomaan.
เจ้าอย่าส่งลูกอมหอยมาข่อยเบิ่งอีกเด้อข่อยอยากกิน
Tuntuu, että sanottiin veljekset toisille,
<laughs> ผู้อยู่ออสเตรเลียวะ
mennään katsomaan niitä sun
รวยปังปังกันทุกคนเด้อ เหลือ31แล้วผู้ใดเข้ามาเมืองข่อยซื้อเลขก็ให้ถูก
Kotikonnuillamme.
เฮ็ดอีหยังก็ให้ค้าขายขึ้น
Erityisen rakkaita paikkoja Helsingissä.
ทุกๆคน สวัสดีค่ะ
Mä oon Kangasalan Laivalla syntynyt ja
ประยงอินคา เอ้อ๋อยเจ้าอย่าส่งอันออมหอยไม่ข่อยเบิ่งอีกเด้อมื้อนั้นข่อยคิดอยากอยู่เบิดคืน
johtuu varmaan siitä, että 13 ensimmäistä
ส่งอย่างอื่นมาเบิ่งก็ได้
ajan
<laughs>
ja Malmin kadun
เฮ็ดแต่แนวเป็นแต่อยากกิน
kolmiossa. Ja usein on niin, että jos mä tulen kotiin
26แล้วไม่เป็นไรลงไปเรื่อยก็จะไปทำงานแล้ว
veljeksistä
ข่อยก็ลุ้นเด้อข่อยไปงานข่อยก็สิเคิกเบิ่งได้ว่าสิจับโทรศัพท์ได้ว่าอันมันออกจักโมงอะนะแต่มันออกบ่าย 3ของเมืองไทยมันบ่เลงบ่บ่ข่อยนี่สิเที่ยง
ikkuna, joo,
เออบ่แม่น
ne on kuunneltu ainakin miljoona kertaa.
เออ เที่ยง 11 นาฬิกาคือ
Vielä
11 โมงน่ะ
että
เพราะเมืองไทยเร็วกว่าเมืองฟิน4ชั่วโมงตอนนี้
miten tärkeää oli, että
ดูเวลาที่ฟินแลนด์คือเบิ่งนาฬิกานับถอยหลัง4ชั่วโมงนั่นแหละเป็นเวลาของฟินแลนด์
edelleen.
Mut sama talo ja sama.
เดี๋ยวข่อยสิหาแนวกินแซ่บมายั่วเจ้าอีกพุ่นนะเพิ่นเห็นแนวกินแต่แซ่บแต่แซ่บเพิ่นออนหอยมันได้วิดีโอไม่ข่อยไหมควันหุยหุยอยู่ใส่ผักอันอีหยังผักกะแยงบ่
Ja rakas.
โอ้คือสิแซ่บนะ
Isäsi Lauri ja äitisi Aili.
เลขน่ะหลายโพดซื้อนำบ่ทันดอก
On myös
ข่อยเขียนว่าซั่นหน้ากระดาษหนึ่งว่ามันข่อยเว้าโพดเด้
Ja tässä he ovat
ว่ามันข่อยเว้าโพดเด้
ja iloisen näköisiä niin
หน้ากระดาษหนึ่ง
Suomessa.
He kävelivät Malmin Korpela
แต่ว่าอันค่าอยู่ดอก เขาเจ้าแบบว่าไม่จ่ายกระทันหันน่ะนะลูกค้าที่ดีพุ่นเด้ลูกค้าที่ดี
takaa. Mä voisin katsoa sitä takaa. Kuva on otettu
กำลังสัมภาษณ์อยู่บินแต่ดาราหล่อๆอ๋อลูกชายเป็นดาราดังกำลังสัมภาษณ์อยู่
700 Isä oli isä, joka kirjoittamaan väitöskirjaa Niccolo Machiavellista ja
มีแต่โอ้ยเจ้ากระทาย
äiti Machiavelli.
เนี่ยมันอย่างไรหลายคนโฮมกันแหม
Ja oli pitkään elänyt siis
เหลือ 30แล้วสวัสดีค่ะหญิงร้ายชายเลวอุ้ยเนาะ
kuoli sen kuvan juoni on muuten se, että äiti Hän katsoo eteenpäin ja on iloinen ja isä kulkee kuin ankkurattu takana ja isä katsoo äitiin.
อัน วันที่ 15เอ้ยวันที่16ก็มีอีกเนาะ บ่ได้ซีเรียส
Mitä
แต่ของฟินแลนด์น่ะมีคู่มือมีตลอด24ชั่วโมงของฟินแลนด์น่ะ
pelkällä hymyllä.
เสรีครับ
Niinpä.
มีหลายรอบพร้อมมือนึงอ่ะ
Löytyy
มีทุกอย่าง
ikävä kirjan kannesta. Tämä kirja on kirjoitettu äidin kirjeiden perusteella.
บัดดีจะแป้งกินกาแฟนาริตะอุ้ยลิปสติกข่อย
Vasta isän kuoltua isä vaikeana aikana
กาแฟนาริตะจ้าเมื่อแล้วส่งถ่ายยอมกินเทครึ่งหนึ่งเอาไว้กินตอนบ่ายครึ่งหนึ่ง
toinen veli 8 ja kolmas 3 vuotta. Mutta isä ei koskaan puhunut äidistä mitään ja siitä
ขอบคุณค่ะ
jonkinlainen semmoinen
สวัสดีค่ะพี่เพชรชนก
trauma,
ว่านนาไล่เนี่ย
suuri
ซื้อพี่เพชรนี่กระมวลได้เพชรชนกถ้าข่อยมีลูกสาวอีกคนนี่ข่อยจะซื้อเพชรชนก
Isältä kysyi jotakin,
ถ้าข่อยตั้งท้องอีกคนได้นี่
eikä pysy.
สิหมอลูกตอนเฒ่าติ
Avioliitto oli ollut hänelle
พี่เพชรถ้าข่อยมีลูกสาวจะซื้อเพชรชนก
Sitten kun isä kuoli, niin paljastui,
สิมาบ่บุถามมาหลายปีแล้ว
50. Hän oli päivittäin kirjoittanut toisillensa ja äiti kirjoitti semmoisia kauniilla pienellä käsialalla marginaalista toiseen joka
ข่อยจุ่มก่อนไปเฮ็ดงานเพราะหยังข่อยยังบ่มีวิดีโออิหยังเลยมื้อนี้จักสิเฮ็ดอิหยังอะนะ
aarteita ne äidin kirjeet.
ไม่รู้จะทำอะไร
Löysin äitini.
Mitä löysit äidistäsi?
แม่นให้มันหมานเด้อยาย
Iloisen,
อ๋อย ออสเตรเลียหมานทุกคนนั่นล่ะไผซื้อไผก็อยากถูกเนาะ
Olevan. Hän oli hammaslääkäri, ammattitietoinen,
อยู่ฟินแลนด์ก็มีขายแม่ค้าเยอะแยะเลยทั่วโลกนั่นแหละทุกมื้อนี้มันโลกออนไลน์เนาะ
aivan hirveitä tappelunujakoita ja
ลอตเตอรี่อยู่นี่ก็มีขายเขาส่งมาจากไทย
sitä poikia sitten vähän
มีทุกอย่างมักเล่นนะ
Siinä kirjassa on aika hauska
สวัสดีค่ะคุณนายดวงใจ
Eero
นั่นลงไปเรื่อยมันเจ้านี้จะข่อยไรเห็นว่ากระไดข่อยก็รุ่นเลขอยู่เด้ถ้าข่อยบ่ถือน่ะข่อยก็สิ
Kapulan rapu.
บ่โพสต์อีหยังดอกมื้อนี้
Toinen veli maassa ja mä huudan vieressä.
ข่อยเสียกำลังใจถ้าข่อยถือข่อยก็สิดัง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  แน่
Tapa se serkku ja isoäiti oli aivan kauhuissaan,
มื้อนี้ติดลบ
minkälaisia
หนึ่งหน้าจอโทรศัพท์นี่
äiti,
-1นี่เขตที่ข่อยอยู่ได้นี่เขตอื่นข่อยบ่ฮู้คือกันเพราะอากาศมันก็ใกล้เคียงกันแหละแต่ภาคเหนือก็จะเป็นอากาศที่เย็นกว่า
No eihän
ภาคนี้ภาคนี้มันภาคใต้เนาะ
4-5-vuotiaat huutaa käsityötä.
สุดาสุโภสวัสดีค่ะ
Kyllähän meidät järjestykseen saatiin.
อภิ ชัย
Siellä on
อภิชัยเอ็นนะ
myös hirveän hellyttäviä
นะ โช
tämmöisiä nimiä,
โฮมโอ้น่ะข่อยก็
joilla äitisi kutsui
อ่านบ่ถูกต้องมานะเดี๋ยวข่อยก็อ่านตามข่อยอ่านได้
kaikkia poikia myöskin
เหลือ33นะจ้าเหลือ33จ้า
veljiä.
Joo.
ว่าสิกินขนมปัง
Pojat oli aina
ขนมปังดำแต่เคิกเว้า
ja
เคิกเว้า
kaikenlaisia.
คือจังบ่เคยเว้ากับไผคือมีไผเว้านำบุคือสิเคิกเว้าแห้งแท้ขนมปังมาม่าว่างไว้ซื่อๆกินกาแฟนาริตะ
Löysi sen äidin.
Kirjoitti kirjan.
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะถูกเลขถูกหวยกันเด้อของข่อยน่ะเหลือ1 ชั่วโมงครึ่ง
Ymmärtämään, että mitä mä oikein kaipasin sieltä.
แม่นบ่ฮะ
Siis
ตอนนี้น่ะเหลือ15 นาทีกับ10 โมงแม่นบ่
löytyy sitä iloa ja
เหลือชั่วโมงหนึ่งกับ
mikä oli jotenkin kadonnut elämästä.
15 นาที เลขออก
Itselle
ในฟินแลนด์หา1 ชั่วโมงอุ้ยข่อยเว้าผิดแม่น
äidin rakkauden voi löytää kirjeiden kautta.
1 ชั่วโมง15 นาทีเลขออก
Oli niin kuin
ของเวลาฟินแลนด์เนี่ย
Ja rakkaushan on semmoinen asia, joka
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
vuosia
อันลูกข่อยนั่น
menee
ฮู้บ่ข่อยจะฟัง
Kummallinen kokemus,
ข่อยฝันน่ะนะข่อยฝัน
vuonna 1949
ข่อยฮู้ว่าลูกข่อยน่ะยากเวลามันบ่ตรงกัน
2000
ข่อยจักสิไปถามไผอะนะข่อยฝันแต่ข่อยบ่บอกเดี๋ยวข่อยฝันว่าหยัง
hyvin voimakkaat.
อันบิ๊กบิ๊กบิ๊กเร็วเร็วเร็วถามเลขอายุผู้นี้ให้แน่เร็วเร็วเร็วว่าซั่น
Joo, ikävä on se,
อันเขาจะปิดการขายแล้วส่งข้อความหาลูกข่อย แม่ยุ่งมากเลยว่าซั่นยุ่งมากเลยตอนนี้เดี๋ยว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 ว่าซั่นข้าหนึ่งส่งข้อความมาว่าซั่น
kävellä äidin
แม่โทรหาใครก็ไม่มีใครรับเลยเพราะบิ๊กก็ไม่รู้อายุเพิ่นเหมือนกันว่าซั่นแม่
varjoa
คือสิบ่รับเดี๋ยวนี้
lähtee
แม่กะท่าเด้จนทุกมื้อนี่ยังบ่ได้รู้คำตอบอยู่อันข่อยฝันผู้หนึ่งเนาะ
tämmöisiä lahjatekoja,
ฝันว่าเพิ่นตาย ข่อยบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อคือแม่นข่อยมโนเลขก็บ่ได้บุ
voi myös löytää.
โทรหาใครก็ไม่มีใครรับว่าซั่นลูกข่อยว่า ก็เลยได้วางสายจากก็คือบ่ได้แชทหยังกันเลยลูกก็ยากงานนำนั่นแหละ
On vaikuttanut
แม่ถ้าออกตัวนี้เด้อพยาบาลกับพยาบาลแล้วก็สิสูนคักอยู่
netin välityksellä, mutta tietysti
เพราะข่อยฝันไงฝันอีหลีคือฝันมโนคือฝันแบบอยากถึกเลขก็บ่ฮู้
Aleksandra lähti
แต่ว่าฝันอีหลีเด้
helsinkiläisessä kirkossa, jonne
หลายคนนั่น
väriä
หลายฝันคือว่าล่ะ
hiljaisella tavalla.
เหลือ29แล้ว
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Hyvät ystävät, tervetuloa viettämään hiljaista viikkoa.
Täällä Huopalahden kirkolla
สวัสดีจ้าแม่น้อย
tarvitse korona-ajasta huolimatta saarnata
สวัสดีค่ะ
penkilleen.
จรดีจระวดีสีบาง
Toisen oloinen joukko
เพ็ญศรีวงศ์อนันต์อุ้ยคนละตื่นเต้นอยู่เด้เห็นข่อยซื้อหน้ากระดาษหนึ่งก็ได้ตื่นเต้นว่า ถ้ามันบ่แห้งเนาะ ก็ใส่เขาเจ้างวดหน้าได้อยู่แบบงวดชนงวดจังซี่นะ
Puhuin löi kameran punaiseen pisteeseen.
แต่เป็นลูกค้าที่ดีเท่านั้นนะบ่แม่นไปเซ็นหลายงวดเขาก็ไปเซ็นอีกเด้เลขนี่ ย่ำถือเขายังจ่ายเลยได้ไหมค่ะเนี่ย
Se tuntui tosi hyvältä. Ja sitten
จ้าแต่งหน้าสวยด้วยนาริตะแป้งพับจ้าเบอร์3อันแต่ว่าอย่าให้ข่อยออกแดดเด้อมันก็ซอยได้อยู่แต่ว่าออกแดดข่อยก็สิพยายามเลี่ยงการแสงถึกหน้าเพราะมันจะเห็นเหมิดจังซี่นะหลุมอวกาศอีหยังอันนี้ไม่ใช่ฝ้านะคะ
Sitä kun kotona katselee sitten sitä kirjaa,
อันนี้ไม่ใช่
niin Kokee, että
ไปตำอีหยังนี่ล่ะจำได้อยู่ไปตำแล้วเป็นแผลเลย
Liian kuuma.
กำลังกินกาแฟเหมือนกันจ้ะนาริตาบอนั่นกาแฟนาริตาน่ะมันลดอีหลี มันลดเพราะหยังมันกินข้าวหน่อยลง กาแฟนะค่อยจะชอบตอนเช้าๆข่อยสิบ่กินปานใดเด้ข่อยสิกินตอนมื้อวานนี่คือจังมื้อวานนี่ข่อยก็กินตอนเช้า ข่อยก็เหลือไว้ครึ่งซองข่อยกินตอนบ่ายเพราะว่ากว่าสิฮอดค่ำเวลานอนนี่มันสิหิวแม่นบ่
Näkyy siellä Pekka Saurinen.
กินมากไม่มากหลายไปมันก็บ่แม่นลงวูบเนาะคันลงแบบหวบเลยนี่มันน่ากลัวนะคอยลงไป สำหรับข่อยนะแต่ว่าบ่ลงแต่ขออย่าขึ้นก็พอแล้ว
Silloin kun voi katsoa toista kasvoihin ja kasvoista kasvoihin. Jos mä kääntäisin
แม่ค้าไอตัวแทนเต็มเลยนะจ๊ะในเฟซนะคะนาริตะกาแฟนะจ๊ะ คลิกดูหน้าเฟซเลยขึ้นเต็มเลยเด้อใครสนใจอยากดื่มกาแฟ สวัสดีจ้าทวินขานาสาสบายดีบอ
Aika jännä idea. En ole ennen nähnytkään tuota kyllä. Mutta
ไปก่อนนะยายนกจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามาฟังข่อยจมเด้อ ขอให้เฮงๆกันทุกคนเด้อ
Oletko ottanut muuten osaa tämmöisiin siis striimijumalan
อัน เหลือชั่วโมงกว่าหนึ่งออกหัวออกก่อยก็หูดอก
Sitten niin mä saarnasin
ไปหมานๆทุกคนเด้อ
omalle kännykälle, niin panin sen
ยายอ๋อยเจ้าทรงแกงเนาะอันแกงหอยส้มไปซะนี่ไม่ค่อยกินนะค่อยอยากกิน <laughs> แล้วเป็นกุกเนาะเลยกับข้าวแม่โอ้ย สบายดีจ้าสบายดีเนาะบ่เห็นกันแตะโดนเนาะทวินคานาสานี่
Silloin vielä ei oikein uskallettu pitää sitä,
ทวินคานาสารุ่นพี่รุ่นน้องก็ค่อยกะหลงเด้โทษหลายๆเด้อ
niin selviä, niin
เหลือ25คนแล้วไม่เป็นไรนะคะก็ยังขอบคุณค่ะที่แวะเข้ามาดูนะคะ สวัสดีคุณครูทางอุดรธานีนำผมสวยๆน่ะ
niitä ihmisiä kasvoista
ครูหยังมาสวยแท้
Se oli mun ensimmäinen kokemus.
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเด้อ ขอให้เฮงๆกันเด้อวันนี้น่ะเฮงทุกวัน
Facebookin ja
สวัสดีค่ะ ชัชรัตน์วรุณยา เฟอร์ลี่สวัสดีค่ะเนียแอนนี่แอน นาน้อยชัยสอน ซื้อขึ้นหนาหักแท้ หน้าหน่อยว่าซั่น
olevaan puhelinnumeroon ja varata itsellesi ehtoollinen.
แม่นเจ้าเป็นรุ่นพี่เพราะว่าน้องเจ้าน่ะเป็นรุ่นข่อย
Siis huomenna. Kiitos, torstai on aina ollut meille tärkeä. Silloin
ข่อยก็หลงลืมเด้
me on varattu yhteen helsinkiläiseen kirkkoon.
เลขกันบ่หลายโพดข่อยบ่อยากโพดเดี๋ยวเขาสิจับข่อยข่อยสิไปโซ่หลายเดี๋ยวตำรวจเดี๋ยวมีคนแจ้งจับข่อย <laughs> เส้นไว้หลายเจ้าเด้ เส้นไว้หลายเจ้าเด้อข่อย <laughs> งวดชนงวดจ่ายจ่ายเลยงวดนี้ก็ได้ ถ้าถูกก็หักไปเสียถ้าบ่ถูกก็เงียบง่อยงวดต่อไปนะค่อยจ่ายแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ Enjoy เทพรัง Enjoy เทพรังสวัสดีค่ะ
Hyvin tuttu
อุ้ยเหลือชั่วโมงกว่าหนึ่งมื้อเจ้าก็สิเหลือชั่วโมงกว่าแม่นบ่ ทัวน้อยต้นน้อย
Joo, 40 000 taitaa olla
สวัสดีค่ะทัศนีดอนกอย
se on aika täynnä.
บ่เรื่องกอยแล้วค่อยอยากกินกอยค่อยเห็นผู้ใดว่าส่งมาข่อยเมื่อวานนี่แหม
Se, mutta
ใส่มะพร้าว ใส่อีหยังน้ำตาล
sitähän varmaan voi katsoa siitä
โอ๊ยแต่แซ่บเนาะ สวัสดีค่ะป้าแก้ว
pääsiäislauantaina. Luulisin ehkä se on
หวยค่ะหวยซื้อแล้วเด้อ
messu.
ซื้อแล้วโทรถามไปพุ่นอยู่ฝันเห็นผู้หนึ่งเนี่ยนะ ลูกข่อยบ่ให้คำตอบมีผู้ลางคนเดาตัวเลขไม่ให้ข่อยก็ซื้อตามเพิ่นเดา
Jos
สวัสดีค่ะเฮงๆค่ะป้าแก้วซื้อหวยไม่ทันแล้ว
sanotaan, että kyllä me mielellään mennään,
สวัสดี ค่ะนางสาวจันทิมา
minkäänlaista
วันนี้มาทันเดี๋ยวก็จะออกไปแล้วป้าแก้วเข้ามาหนูก็จะออกไปแล้วย่าแก้ว
vai ei.
ย่าแก้วของย่าแก้วใจของน้องนาริตะ
Varmaan siis
27แล้ว อุ้ยข่อยรุ่นเด้ถ้าข่อยถึกเลขนี่
kun mä 5
ข่อยสิจังใดดี
elämässäni käynyt Roomassa.
ถ้าข่อยบ่ถือข่อยสิจังใดดี <laughs> ข่อยเส้นเลขเอาไว้หลายถ้าข่อยบ่ถือข่อยสิจังใดดีข่อยสิบ่เล่นเฟซเด้เนาะมันเจ้าว่าบ่
Se muuten tarttuu
<laughs> ปรึกษาสวัสดีค่ะปรึกษาลาสตาโล
sinne. Mä takaan, että se tarttuu.
ซื้อเลขบ่นาง เห็นแต่เจนี่แล้วถือเลขดูซื้อน้ำเพิ่นได้เป็นหยัง
Kaikki kärsimyksen edessä ihminen on aina hiljaa.
สวัสดี ค่ะเกินมาแค่ไหนใจรักกันเกินมาแค
Se kuuluu olla. Kärsivä ei
่ได้รักกัน
kertoa monilla sanoilla, vaan
ซื้อเฟซมื้อเจ้านี่ตะอ้อตะแอกันเนาะ
mulle tämä hiljaisuus kärsimyksen merkitsee sitä, että Jumala Kristus on
นก ดนบนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่น้อย ย่าน้อย
kaikkein vaikeimmat
ย่าน้อยของน้องนาริตะ
ristillä, piispa
ย่าน้อยก็จะไปหลัง
Ja hän
เหลือจักเดือนย่าน้อยก็ได้ไป
ymmärtävät,
อยู่กับหลานแล้วไปอยู่กับน้องนาริตาแล้วไปอยู่กับป้าแจ๋วไปดูแลช่วยกัน
Kristuksen kärsimyksen seuraaminen merkitsee myös sitä, että ollaan lähellä Jumalaa.
<laughs> โอ้ยข่อยก็อยากไปอยู่ดอกไทย
Lähellä kärsimystä,
ยามใดเขาสิบ่ให้กักตัวหึ
joka
เมืองไทยนี่
voittava
ยังมีกักตัวบ่คือทั่วโลกบ่
noussut ylös haudasta.
ทั่วโลกนี่เขาอยากกลับบ้านกลับเมืองได้ผู้อยากไปเที่ยวไทยก็อยากไปบอกถึงว่าข่อยพ้อฝรั่งผู้หนึ่งเนาะ ฝรั่งคนฟินแลนด์แล้วเขาไปห้างอันข่อยว่างสิล่ะข่อยกำลังถ่ายวิดีโออันอยู่ในห้างอยู่เขาย่างมาสุยปิดข่อยพอดี
Ketään muuta
ข่อยแล้วอุ้ยข่อยขอโทษอันแบบว่าเจ้ารูปเจ้าเข้าไปในวิดีโอแบบนึง
Suomalaiset
เธอทำอะไรวะซั่นอ๋อฉันไม่ได้ลงเลยนะฉันถ้าไปเห็นภาพคนอื่นฉันจะตัดต่อออกอ๋อไม่เป็นไรจะไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้ชายฟินเด้ไม่เป็นไรลงเลย เธอมีช่อง YouTube เหรอ
Kaikki
เพราะหลังจากที่ข่อยย่างออกไปสิไปจ่ายของเขาเลยถามข่อยนะว่าเธอมีช่อง YouTube เหรอเพื่อนฉันก็มีช่อง YouTube นะเป็นคนฟินเขาก็เลยกดให้เบิ่งอ๋อคนนี้ฉันรู้จักเขาเป็นนักร้องดังนะเนี่ยดังในฟินแลนด์เลยบอกชื่อ เขาก็กดในมือถือเขาเบิ่งแล้วเธอรู้จักเขาไหมเธอมาอยู่นานหรือยังนะ มาที่นี่ข้อยก็เลยบอกว่า ข้อยมาอยู่10กว่าปีนี่แหละแล้วถามว่า20 10ปีเท่าไหร่เออ10 20นี่แหละเจ้าอย่าฮู้หลายอันเจ้าเฮ็ด YouTube เจ้าบ่ต้องตัดข่อยออกเด้อซั่นแต่ข่อยเกรงใจข่อยลักตัดออกหน่อยนึงตัดที่ว่าเป็นรูปหน้าเขาแล้วบอกว่าเล่าน่ะจริงๆอ่ะบอกถึงมื้อก่อนเนาะข่อยเห็นเขามื้อก่อนนี่ในห้างข่อยพูดจักกับเพิ่นเด้ บาดที่นี่เพิ่นเลยบอกว่าจริงๆอ่ะมื้อก่อนนี่เป็นมื้อบินของเพิ่น ฉันซื้อตั๋วมานานแล้วแต่เราต้องยกเลิกการบินเพราะว่า ฉันต้องไปจ่ายค่าโรงแรมอีกเป็นพันกว่ายูโร ฉันก็เลยขอยกเลิกการเดินทางมันคือมันเลื่อนมาโดนแล้วนะเลื่อนเลื่อนเลื่อนตลอดเขาแล้วบอกว่าเราก็ขอยกเลิกเพราะว่าอะไรเดี๋ยวถ้าจะไปรอไม่กักตัวถึงจะไปฉันน่ะรักประเทศไทยมากนะว่าสั่นพ่อใหญ่อันเนี่ย แล้วบอกว่าเธอบ่ต้องตัดรูปฉันออกเด้อเธอฉันลงเลยว่าสั่นแต่เรามีเมียแล้วเมียยางน้ำก้น กันเมียเขาก็สิอยากอายอยากอายเนาะข่อยก็เลยบอกว่าเอาเมียเจ้าบ่นั่นแม่นว่าซั่นเมียข่อยก็ฮักประเทศไทยคนฟินกับคนฟินนี่แหละ พวกเราน่ะรักประเทศไทยถ้าเกษียณนะผู้ฉันจะไปอยู่ที่ไทย ไป6 เดือนจังซี่แล้วกลับมาจังซี่น่ะ อันคนฟินหลายคนได้ฮักประเทศไทย คนที่ว่าผัวเมียที่ไม่ได้ บ่ได้มีเมียไทยเด้คือผัวเมียเป็นคนฟินนี่แหละคนฟินแลนด์นี่แหละชาวฟินแลนด์นี่แหละ ฮักประเทศไทยเขาบอกว่าคนไทยน่าฮัก ถ้วยกาแฟสวยจังจ้าถ้วยกาแฟสวย ซื้อที่ตลาดนัดลดราคาคุณแล้ว จักยี่ห้อหยังดอก ใส่ยี่ห้อใดกะยี่ห้อมันสิบ่ความสนะยี่ห้อนี้นี่ อาราเบีย แก้วรุ่นนี้เห็นบ่ มันเป็นชุดเอาลายไปหอดแก้วมันเป็นชุดเพราะว่าหยังเราได้คนที่เฮ็ดงานเนี่ยเราได้บริษัทได้มันผลิตมาปีใดบ่รู้มีจำกัดแก้วรุ่นเนี้ย เป็นพนักงานดีเด่น ไปสวยกลับบ้านเร็วอะนะเขาให้แล้วเขาให้แก้วมาชุดหนึ่ง หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะโอ้ยข่อยตื่นเต้นข่อยอยากถือเลขข่อยสิฮ้องแฮงๆ ถือหน่อยๆซื้อหลายตัวนะซื้อหลายตัวแต่ถ้าซื้อแบบเท่าละหน่อยๆนะซื้อรวมๆหลายตัวเพื่อฟุกหั้นนะ ข่อยว่าหมู่เจ้าก็สิ อยู่ในนี่สิซื้ออยู่ประมาณ 90% อยู่นี่ต้องซื้อเลขข่อยว่าลอตเตอรี่นำแหละข่อยว่าต้องมีคนซื้อแหละ ส่วนหน่อยนี่อยู่ในนี่นี่บ่ซื้อเลขส่วนหน่อยแต่ส่วนหลายนี่ซื้อโพดข่อยว่า ผู้เส้นกับพองนั่น อย่าเถียงเขาเด้ <laughs> ผู้เส้นกับพองนั่นคือจังข่อยนี่เขายังเส้นเลขเขาเนาะ <laughs> แลบบี้ อัลลอบ การ์ตูนการ์ตูนสวัสดีค่ะ อันข่อยสิได้ไปเด้อขออนุญาตไปคนเด้อมันหยังดอกคือข่อยก็สิรุ่นเลขเด้ อีกค่ะอีก
Jollain tavalla sitten tämä tavaran paljous.
อีกครึ่งชั่วโมงก็ทำงานเวลาทำงานแล้วก็ขับรถจวดไปเลย น้ำมันก็สิหมดกระพองนั่น แล้วคันนี้กินน้ำมันเด้ สวัสดีค่ะมด จิตติมพรคำตันมโนรัตน์ถ้าถูกเลขรางวัลที่หนึ่งสิ่งแรกจ้างวงน้องแสดงที่บ้าน แล้วซื้อหรือยังคะที่จะบอกว่ารางวัลที่หนึ่งอ่ะ หนูก็จะจ้างหนูไม่จ้างวงไหนนะหนูจะจ้างวง แบบ เรือล่มในหนองแล้วทองจะไปไหนนะหนูไม่จ้างวงไหนนะหนูจ้างวง ลูกหนูวงเดียว
Ajattelen tuommoista
แต่หนูไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้นแต่จะซื้อเลขฟินอยู่พรุ่งนี้เลขฟินออกรางวัลใหญ่ เลขฟินแลนด์ สวัสดีค่ะอรุณีกวย กวยเกิดผล วันนี้พี่เจี๊ยบพี่เอกไปเป็นบอดี้การ์ดพระเอกจ้าแมนพี่เอกนั่นหุ่นเล่าน่ะไปเป็นบอดี้การ์ดคือดอกผู้น้อยๆแหมไผสิกล้าเขาไก่เนาะหุ่นเพิ่นนั่นน่ะ เออเป็นตาอันปกป้องน้องได้อยู่ดอกหุ่นเพิ่นหั่นน่ะ พี่เอกว่าหุ่นบอบบาง
Kirjoja tahtoo tulla niin, että
จ้าไปอีหลีได้อบัดนี้ขอให้มุเจ้าโศกหมานกันเด้อเฮ็ดอีหยังทำมาค้าขายก็ขึ้นซื้อ เลขซื้อเบอร์ก็ถูก
Kirjoihin, että niiden
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมสวัสดีค่ะ
Divaritkaan osta niitä kirjoja,
แล้วก็จะปิดนะคะหาหมองปิดก่อนนะคะ ไปเด้อมันหมานกันเด้อมุเจ้าเด้อ